ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำเนื้อหาสาระในพระสูตร มาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังในคราวครั้งนี้นั้น ชื่อว่า ปฐมชนสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องตัณหา ทำให้คนเกิด เรื่องราวในพระสูตรนี้ก็มีว่า เทวดาทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า อะไรเล่าทำให้คนเกิด อะไรเล่าของคนนั้นย่อมพร่านไป อะไรเล่า เวียนว่ายในสงสาร อะไรเล่าเป็นภัยใหญ่ ของคนนั้น พระผู้มีพระภาค ตรัสตอบว่า ตัณหา ทำให้คนเกิด จิตของคนนั้นย่อมพร่านไป สัตว์เวียนว่ายในสงสาร ทุกข์เป็นภัยใหญ่ของคนนั้น ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายสคาถวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าหน้าที่ห้าสิบห้า อาตมาภาพนำมา พูดให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อตนเองจะได้มีจิตที่สูงขึ้น หรือได้ประพฤติปฏิบัติเข้าสู่ ขั้นตอนของมรรคผลนิพพานได้นั่นเอง เจริญพร